เริ่มต้นีปแล้วครับซีเวอร์ตึสเป็นฝ่ายเกียร์ก่อนครับนี่ปัดแถบมือครับเรียบร้อยครับเหมือนระบุข้างเดียวเราต้องรอโคนก่อนนะครับ เอาแล้วครับจิ้มน้ำก่อนครับจังหวะน,นี้ป้ายออกไปทางขวาแล้วก็ป้ายกลับมาให้ทะตรงนี้นี่ฮะบอลทะลุขาครับแล้วก็ซัดเข้าไปครับโอ้ oh, จังหวะน,นี้ oh, oh. ไม่เข้าครับเข้าวเนียขัา พระเจ้าโอ้โหหายแล้วครับผมบอกได้คำเดียวมาแล้วครับเรียบร้อยเลยครับตีตเสมอได้แล้วครับเอาครับจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ เห็นดวงแล้วครับโอ้โหไม่ทันยิงดูดีโคตรสดเลยใช่ ครับต้องต่อเวลานะครับเอาจังหวะนี้โอ้โหติดเราจะจบได้แล้วเดียวไม่เหลือครับง่ายๆครับลูกนี้ ีหลุดเลยฮะจับดีครับจังหวะหนึ่งแล้วก็ตัดเข้าไปครับกูดตั้งรับเลนครับเอา กดทะลุช็อตไม่ส่งมันกดหมดเวลาเลยเสียดายครับนอนไม่หลับเลยครับมันกดหรือเปล่าหมดเลยตอนนั้นเรื่องเลยครับมันต้องยิงกดไม่ทันนะครับมันมันสโลมากครับไหลออกไปเลยฮะยังไงก็ผลเป็นที่ชนะนะครับบอกแล้วครับมันชนะตั้งแต่ลิวมาริดนาถือว่าชนะแล้วครับ Well, this is what they wanted. What a moment.